และวิธีที่จะทำให้ของขึ้นสงบลงก็คือพี่เลี้ยงจะเอามือทุบหลังหรือลูบหลังเพื่อผ่อนคลายหรือไม่ก็เป่าหูเพื่อเป็นการเรียกสติให้กลับคืนมา เมื่อถึงเวลาอันสมควรอาจารย์เอื้อก็จะเข้ามายุติเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยการพรมน้ำมนต์งานนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นทำพิธีเหล่าคนมีของก็สำแดงฤทธิ์เดชกันยกใหญ่ซะแล้วเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ เช้าของวันทำพิธี สิ่งที่ผู้ร่วมพิธีต้องทำนั่นก็คือการครอบครูด้วยดอกไม้ธูปเทียนซึ่งทางสำนักนี้เรียกว่าการทำพิธีครอบเศียร ลูกศิษย์ลูกหาหลายพันคนทยอยมาให้อาจารย์เอื้อครอบเศียรอย่างเป็นระเบียบครับ ในขั้นตอนทำพิธีบางคนก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เริ่มแล้วครับคุณผู้ชมจับตาดูผู้ชายคนนี้ให้ดีนะครับ
อิสมันคูยามาฮาราหันจาเยเมหันอามันคูยาฮัตเชมหาราฮาราชิตเชมหายุเคมันชัมมันดูยาฮัต
อาจารย์เอื้อบอกว่านั่นคืออาการฤาษีประทับร่างพูดออกมาเป็นภาษาคล้ายอินเดียโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ชูฮะ ฮันเดฮัตเชมาฮัตปุรุเคมันกะฮิตมันเย ฮัตชูระ ฮาราฮูเรมาฮาราเร
บางคนไม่ทันได้ครอบเศียรของก็ขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย งานนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันเสาร์แรกของเดือนมีนาคม มีผู้ที่เข้าร่วมพิธีและผู้ชมพิธีในงานไหว้ครูครั้งนี้นับหมื่นคนนะครับ แต่ยังไม่ทันเริ่มพิธีของบางคนก็ขึ้นเสียแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีเวลาของขึ้นคือทุกคนจะวิ่งกรูพุ่งเข้ามาหน้าเวทีเพราะที่นั่นคือศูนย์รวมของสิ่งที่พวกเขาเคารพนับถือนั่นคือพระพุทธเจ้าบุพการีของตนเองและครูบาอาจารย์ซึ่งอาจหมายถึงอาจารย์เอื้อ ผู้ที่เป็นคนลงคาถาในการสักยันต์ให้กับตนด้วย เสียงประทัดที่ถวายแด่องค์เทพดังขึ้นเหมือนเป็นการเรียกของที่อยู่ในตัวของแต่ละคนให้ตื่นพร้อมสำแดงฤทธิเดช เมื่อสิ้นเสียงประทัดดูเหมือนทุกอย่างจะสงบลงตามเสียงไปด้วย อาจารย์เอื้อประธานในงานเริ่มทำพิธีแล้วครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พี่ป้านาอา รวมทั้งครูบาอาจารย์ด้วย เดี๋ยวเรากล่าวคำขอโทษขอขมา
และระหว่างที่มีบทสวดดังก้องไปทั่วลานหน้าสำนัก บรรดาลิงลมพญาหงส์หนุมานเสือปลาไหลก็มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ผ่านร่างของเหล่าชายฉกรรจ์ที่มีความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลัง
ยัมปะตันตา ธัมมัสสวนกาโล ข้าพเจ้า จะไหว้พระพุทธเจ้าเสด็จแล้วจะไหว้คุณเสนอเพชรมาอยู่บ่าซ้าย
ทุกพื้นที่ มีแต่ผู้สำแดงอิทธิฤทธิ์ ไม่เว้นแม้แต่บนเวที คุณผู้ชมลองจับตาเหตุการณ์ต่อไปนี้ให้ดีนะครับ ผู้ร่วมพิธีคู่นี้กำลังจะก่อเหตุอะไรบางอย่าง อาจารย์เอื้ออธิบายเหตุการณ์นี้ว่าทุกคนไม่ได้เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่จะกระทบกระทั่งของศิษย์ต่างครูก็จะเกิดขึ้นได้ แต่ทุกอย่างก็คลี่คลายด้วยฝีมือของพี่เลี้ยงดูแลงานนั่นเอง ภาพนี้อาจจะไม่ชินตาคุณผู้ชมครับนี่คือสภาวะที่จิตของมนุษย์ไร้การควบคุม ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนเมื่อจิตใจอ่อนแอ ก็จะถูกกระตุ้นให้แสดงพฤติกรรมแปลกๆออกมา
ตีก่อนแปดก่อน
มาถึงขั้นตอนสำคัญที่หลายคนรอคอยนั่นคือการประพรมน้ำมนต์ที่ผ่านการสวดจากพระสงฆ์สี่รูปที่เรียกว่า พิธีชยันโต เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัว สังคมไทยไม่สามารถปฏิเสธเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงได้ถึงแม้จะเดินคนละทางกับวิทยาศาสตร์และคนบางกลุ่มในสังคมไม่เข้าใจ พวกเขากำลังเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการปฏิบัติตนเป็นคนดีเพราะผู้ที่เข้าพิธีต้องถือศีลห้า คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่น เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดปดมดเท็จ และเว้นจากการดื่มสุราเมรัย หากผู้ที่ร่วมพิธีไม่รักษาศีลห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่คุ้มครอง ของที่สักยันต์ไว้จะไม่ขลังนั่นเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกเขาปฏิบัติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมครับ